กับสบายดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนเนาะวันนี้ก็มาพบกับพอกับสองแม่น้องอินเตอร์ของเก่าเนาะวันนี้แม่น้องอินเตอร์กับสิพามาเฮ็ดน้ำพริกกะปิเนาะแม่น้องอินเตอร์ก็ให้หน้าให้ตาไปหลายมื้อหลายวันงานหลายพี่น้องบ่ค่อยมีเวลาได้เฮ็ดเนาะบ่ค่อยมีเวลาอันนั้นในถ่าย มื้อนี้แม่น้องอินเตอร์ก็มีโอกาสก็สิมาเฮ็ดน้ำพริกกะปิเนาะ สิพาไปเบิ่งวิธีเฮ็ดน้ำพริกกะปิเนาะสูตรแม่น้องอินเตอร์เนาะ ไปเบิ่งกันเลยพี่น้อง ก็บ่มีหยังหลายนะพี่น้องก็มีพริกขี้หนูเนาะ แต่เฮามีพริกแดงผู้ใดมีพริกเขียวก็ใส่พริกเขียวเด้อพี่น้องเฮาบ่มีเฮาก็รวมๆกัน พริกแล้วก็น้ำตาลปี๊บกระเทียม มะเขือพวงเนาะหรือว่ามะแขงบ้านเฮาแล้วก็มะนาว แล้วก็มี กะปิเนาะ นี่ก็คือกะปิพี่น้อง ขาดบ่ได้ก็คือกะปิ เฮามาตำกันเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก่อนอื่นก็ใส่พริกไปพี่น้อง เอาไว้โรยหน้าเนาะเพื่อความสวยงาม มักเผ็ดก็ใส่หลายๆเด้อผู้ใดบ่มักเผ็ดก็บ่ต้องใส่หลาย แต่แม่น้องอินเตอร์นี่กินเผ็ด ก็ใส่เผ็ดๆ ปะไว้ กระเทียม แล้วเราก็มาตำกันบัดนี้พี่น้อง ตำก่อน เบิ่งตอนตำมันแดก พริกเราก็ตำแดกกันเนาะพี่น้องตำแดก กะปิพี่น้องใส่กะปิไปเลย มักน้อยมักหลายก็แล้วแต่เด้อพี่น้องมักข้นบ่มักข้นก็ แต่เรามักข้นใส่หลายๆ แล้วก็ตำพี่น้องโขลกรวมกัน แล้วก็น้ำตาลเนาะ น้ำตาลปี๊บที่เราตัดไว้มันแข็งเราก็เลยตัดไว้ มักหวานน้อยมากหวานหลายก็แล้วแต่พี่น้องเด้อ ผู้ใดบ่มักหวานก็บ่ต้องใส่พี่น้อง ผู้ใดมีกุ้งแห้งก็ตำใส่กุ้งแห้งก็ได้ แต่เราบ่ใส่เราบ่มีเราก็บ่ใส่แล้วก็มะนาวพี่น้อง บีบใส่เลยมะนาว เราบ่ต้องใส่น้ำปลาเนาะกะปิมันเค็ม ตำน้ำพริกกะปินี่เปลืองมะนาว มะนาวก็ลูกละห้าบาท ใส่มะนาวขวดนำเนาะ มะนาวเรา เราใส่ชูรสเด้อพี่น้องไผบ่ไผไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อเราเราใส่ชูรสเรามัก เราว่ามันแซ่บเวลาใส่ชูรส หรือว่าแป้งนัวเนาะ ไผบ่มักก็บ่ต้องใส่เด้อทุกคน ไผมักก็ใส่ น้ำพริกกะปิของเรา ชิมก่อนพี่น้อง ใส่ส้มอีกจักหน่อยพี่น้องเอ้ย แซ่บละ แซ่บพี่น้อง ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อพี่น้องเอ้ยแซ่บสิมาจัดใส่จานกันเนาะจัดใส่ถ้วยกัน บ่ยากพี่น้องเมนูง่ายๆ แล้วก็ มะเขือซุปไข่ เดี๋ยวเราสิเฮ็ดให้เบิ่งมะเขือซุปไข่ แซ่บพี่น้องกินกับน้ำพริกกะปินี่บอกเลยมันเข้ากันดีขนาด มะเขือซุปไข่นี่คือน้ำพริกกะปิของเรา แล้วก็เราสิแต่งหน้าด้วยมะเขือพวงเนาะ หรือว่าบักแข้ง ผู้ใดมีบักเอิกก็ใส่บักเอิกเด้อพี่น้องบักเอิกก็แซ่บ แต่เราบ่มีเราก็ใส่ส่ำนี้แหละใส่ส่ำที่เราหาได้นี่ น้ำพริกกะปิของเราก็แล้วแล้วพี่น้อง หน้าตา แล้วเราก็สิพาไปเบิ่ง อันน่ะมะเขือซุปไข่เนาะวิธีเฮ็ดมะเขือซุปไข่ กินกับน้ำพริกกะปิเนาะ เราเฮ็ดน้ำพริกกะปิแล้วเนาะเราก็สิมาเฮ็ดมะเขือซุปไข่เนาะแล้วก็เอาเปลือกมะนาวนี่ใส่น้ำพี่น้อง ใส่ไปเลยเพื่อว่าบ่ให้มะเขือมันดำเนาะ แล้วเราก็สิมานี่ก็คือมะเขือเรามะเขือยาว บอกเลยถ้าน้ำพริกกะปินี่ มะเขือยาวนี่แซ่บที่สุดพี่น้อง เราก็สิผ่านประมาณนี้แหละพี่น้อง ต้องทอดกินใหม่ๆเนาะ เฮ็ดโดดทอดเฮ็ดเองง่ายๆพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อมันยุ่งยากดอก เฮ็ดกินเองแซ่บ เฮ็ดแล้วก็กินโลด เข้ากันดี เพราะว่าถ้าเราไปซื้อมันก็สิแบบ จั่งใดล่ะมะเขือมันก็สิ เฮิงๆไปมันก็สิน้ำเป็นน้ำๆออกมามันก็สิบ่กรอบเนาะมันก็สิบ่แซ่บ มันก็ผ่านไปจนมันเบิดพู้นล่ะ ใส่น้ำมะนาวเพื่อว่าบ่ให้มันดำพี่น้องบ่ซั้นมันก็สิดำ หลังจากนี้เราก็ไปตั้งกระทะกันก่อนพี่น้องทอดกันคือไข่เราพี่น้องเราสิมาซุป มะเขือทอดไข่เนาะ เราตั้งน้ำมันไว้ได้เด้อพี่น้องน้ำมัน บ่ต้องไฟแรงเด้อพี่น้องปานกลาง ตีไข่ก่อน เอามะเขือลงมาใส่เลยพี่น้อง แต่มันก็น้ำพริกกะปิมันก็กินได้กับ ทุกๆผักเนาะพี่น้อง ชะอมซุปไข่หน่อไม้ต้มมะเขือเปราะอิหยังแตงกวาอิหยังข่าขิงพู้นน่ะ กินได้เบิดพี่น้องมันก็เข้ากันเบิดนั่นแหละแต่ว่า แม่น้องอินเตอร์มักอันนี้แรงที่สุดก็คือมะเขือซุปไข่เนี่ยพี่น้อง น้องอินเตอร์ว่ามันเข้ากันแล้วก็ใส่กระทะไปเลยพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องอินเตอร์ก็สิทอดๆไปสักพักหนึ่งพี่น้อง ไฟอ่อนๆเด้อทุกคนไฟไฟแห้งอันนั้นไข่มันสิ มันสิไหม้แล้วมันก็สิบ่เรื่อง มันต้องทอดไฟเบาๆ คอยกลับด้าน แม่น้องอินเตอร์ก็สิทอดไปเรื่อยๆเนาะ เบื้องต้นแม่น้องอินเตอร์ทอดแล้วพี่น้องทอดจนมันเรื่องแล้วเนาะพี่น้องนี่ แค่นี้ก็ได้แล้วพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องอินเตอร์สิทอดจนมันแล้วเลยเนาะพี่น้องมาเบิ่งตอนมันแล้ว น่ากินบ่พี่น้องเราก็ไปกินกับน้ำพริกกะปิกันบอกเลยว่ามันจั่งซี้เลยพี่น้องมันแซ่บดี ทอดใหม่ๆกรอบอันนี้กรอบๆไข่กรอบๆแซ่บพี่น้อง ลองเฮ็ดกินพี่น้องบ่ยาก กินกับปลาทูทอดนะคะพี่น้องอันนี้คือปลาทูทอด หัวหาย